ปีกแตกกับปีกดีนะครับหยอกกันละ โอ้โอ้ โดนครับปีกแตกโดนครับ ปีกแตกโดนครับ ไอคิวคนละคนละอย่างครับโอ้ ไปครับไปก่อนครับ หาครับ ห้ามห้ามขามวงนอกเหรอ วงนอกเหรอ นอกวงนอกเออเอาวงนอกเอาไป เล่นนอกเล่นนอกเอา เอาโชว์สเต็ปเหรอโชว์สเต็ปเหรอเอาขามาเอานั่น เอาตอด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 แตกตบตับตบตับบ่เฮ้ย ใครจะอยู่ใครจะไปเอา เอาโอ้โหไอคิวดีขนาดไอปีกดีอะโอ้ โอ้แปลงดีขนาดครับ โอ้ไอคิวดีขนาดเด้อโอ้ไหลนำไหล ดู ดู ครับอันนี้ <laughs> ดูโอ้ไหลดีขนาดดูเอามาแล้วดู ตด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 ไอปีกแตกครับ ปีกแตกอยู่ได้กอครับ ตดตดตดจี้ก่อนนะครับขาหลังอีกขากลางมันนะครับ เอ้าครับ ไปครับ ลึกเนาะ ลึกได้ครับโอ้เอา เอาวงนอกต่อ วงนอกต่อ ได้ก็เอา นอกต่อครับวงนอกต่อ โอ้โดนนีมแล้วโอ้หมอไปเฮ้ย ถ่ายแล้วไปดึงกูแล้วก็งานลำปาง ถ่ายแล้วไปดึงกูแล้วก็นี่ อืม เดี๋ยวไปกูให้แล้วก็นี่ เอา เอา เต็ม เต็ม นีบก็นีบก็ หนาวแล้วครับ ปีกแตกเต็ม <laughs> ปีกแตกโดนทำแล้ว โอ้เหนียวอย่างเดียวนะครับนะ เหนียวเลือกพี่เลยนะครับปีกแตก ขาทำวะ ขาทำแล้วปีกแตก โอ้โดนละ ปีกแตกตึงหมดตัน ไอคิวมันต่างกันนะ ไอคิวมันต่างกันครับ โอ้โห ปีกดีกับปีกแตกครับหยอกกันละไอปีกดี ล็อกครับ เอาละครับเริ่มตันกันละเริ่มตันกันละ ปีกแตกก็เหมือนจะมาครับมาแล้วครับปีกแตกมาแล้ว ปีกแตกมาแล้วครับโอ้ปีกแตกปีกแตกไหล ปีกแตกไหลครับโอ้ ถ้าได้ไปลำปางกูแล้วก็ตอนนี้ โอ้ โดนทำแล้วครับปีกแตก ซบโอ้โหนำนำทำแล้วนั่นไอ้ปีกดีนี่ดู โอ้ ไอ้ปีกดีไล่ครับดูสอดใส่ อ่าครับนักกีฬาไปลำปางนะครับกินฟืดเด้อ โอ้โดนเจ็บหำแล้วนะครับ ขากลางนะครับตอนนี้เอานะสองรอบแล้วครับขากลางหำแล้วดู ไปก็ครับไปก็ ก็ความพยายาม ความพยายามอยู่ไหนโอ้โทษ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 เจ็บครับครับนี่ อ้าวหลุดแล้วครับไปก่อนโทษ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  โอ้เจ็บครับอยู่บัดได้ครับปีกแตก โอ้ ผู้ชนะครับ โทษโทษโทษครับ ขึ้นวันที่ขึ้นวันที่เจ็ดนะครับขึ้นวันที่เจ็ดนะครับโทษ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  ขึ้นมาสิบวันนะครับอ้าว อ้าวงานลำปางนี่ได้ไปแล้วก็มาขนาดนี้แล้วอ่ะ เอาละครับเอาเดี๋ยวปอกไม้กันเด้อ ตอนแรกมันจะบาสู้นะครับ กลายเป็นสู้ไม่เห็นละ เอาละครับ ไหลดีขนาดครับตอนนี้ปะโทครับเน็ตครับคุณสอน ไหลดีขนาด